จีนหยุดนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีเต็มค่ะ ในขณะที่บราซิลและอาร์เจนตินานั้นกวาดส่วนแบ่งตลาดไปเกือบทั้งหมด หรือนี่อาจจะกลายเป็นสัญญาณใหม่ในการสั่นสะเทือนของเกษตรกรสหรัฐ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมา ประเทศจีนไม่ได้นำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐแม้แต่เมล็ดเดียวค่ะ ครั้งสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์นี้คือเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด ซึ่งเทียบกับปีก่อนช่วงเวลาเดียวกัน จีนยังซื้อจากสหรัฐอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตัน แต่ปีนี้เหลือเพียงแค่ศูนย์ตันเท่านั้น ข้อมูลจากศุลกากรจีนระบุว่าจีนหันไปนำเข้าสินค้าจากบราซิลและอาร์เจนตินาแทน หวานเฉิงจื้อ นักวิเคราะห์จาก Capital จิงตู้ฟิวเจอร์อธิบายว่า สาเหตุหลักมาจากภาษีศุลกากรที่ทำให้ถั่วเหลืองจากสหรัฐแพงกว่าคู่แข่ง ซึ่งปกติในบางปี จีนยังมีสต็อกเก่าจากสหรัฐเข้าสู่ตลาดบ้าง แต่ปีนี้กลับไม่มีเลย การเจรจาการค้าระหว่างสองประเทศก็ยังไม่คืบหน้า ทำให้จีนยังไม่สั่งซื้อผลผลิตรอบใหม่ของสหรัฐ ซึ่งเดือนกันยายน ประเทศจีนนำเข้าถั่วเหลืองรวม สิบสองจุดแปดเจ็ด ล้านตัน ซึ่งถือเป็นระดับสูงอันดับสองในประวัติศาสตร์ ซึ่งซื้อจากบราซิลประมาณ สิบ ล้านตัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด และจากประเทศอาร์เจนตินาประมาณ หนึ่ง ล้านตัน ซึ่งเพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ในขณะที่ตัวเลขของสหรัฐนั้นยังไม่มีการนำเข้าเลย สำหรับสหรัฐ เกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองอาจต้องเผชิญกับความสูญเสียรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ หากว่าจีนยังไม่กลับมาซื้อ ส่วนประเทศจีนเองก็เสี่ยงเผชิญกับ ส่วนประเทศจีนเองก็เสี่ยงเผชิญกับภาวะขาดแคลนถั่วเหลืองต้นปีหน้า ก่อนที่บราซิลจะเก็บเกี่ยวรอบใหม่ ซึ่งนี่จึงเป็นทั้งแรงกดดันและเดิมพันใหญ่ของสงครามการค้าค่ะ สรุปแล้วค่ะ การหยุดซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่สินค้าเกษตรเท่านั้นค่ะ แต่เป็นการสะท้อนถึงเกมการค้าระดับโลกที่ทั้งสองฝ่ายนั้นยังใช้เป็นหมากในการต่อรองกันอยู่ ซึ่งตอนนี้ตลาดโลกเองก็กำลังจับตาดูนะคะว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ยอมถอยก่อนค่ะ